หะดีษที่ 1 การงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนา จากท่านอามีรุลมุอ์มินีน อบูฮัฟส์ อุมัร อิบนุอัลกอตตอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้เล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า แท้จริง การงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับเจตนา และแท้จริงสำหรับทุกคนนั้นคือสิ่งที่เขาได้ตั้งเจตนาไว้ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่การอพยพของเขามีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ดังนั้นการอพยพของเขาก็จะเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และผู้ใดก็ตามที่การอพยพของเขาเพื่อโลกนี้ที่เขาก็จะได้รับ หรือเพื่อผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วย ดังนั้นการอพยพของเขาก็จะเป็นไปตามความประสงค์ที่เขาได้อพยพ หะดีษรายงานโดยสองอิหม่ามของบรรดานักวิชาการหะดีษนั่นคือ ท่านอบูอับดิลละห์ มุฮัมมัด อิบนุอิสมาอีล อิบนุอิบรอฮีม อิบนุอัลมูกีเราะห์ อิบนุบัดดิสบะห์ อัลบุคอรี และอบูอัลฮุซัยน์ มุสลิม อิบนุอัลฮัจญาจ อิบนุมุสลิม อัลกุชัยรี อัลไนซาบุรี ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านทั้งสอง ซึ่งเป็นหนังสือที่ประพันธ์ที่มีความถูกต้องมากที่สุด